สวัสดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ช่อง baanfai channel ครับ ครับวันนี้ก็วันอังคารที่ห้าสิงหาคมครับ ก็ ขออนุญาตพาท่านนะครับมาชม ความคืบหน้านะครับการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่นะครับ เด่นชัยเชียงของนะครับในพื้นที่ อำเภอเชียงของนะครับช่วง จุดตัด ทางหลวงแผ่นดิน นะครับหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับ บริเวณบ้านทุ่งหมดนะครับตำบลสถานอำเภอเชียงของครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ที่ช่อง baanfai channel นะครับช่องที่พาทุกท่านนะครับ พาชมบรรยากาศเกี่ยวกับเมืองชายแดนนะครับความเจริญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมนะครับการค้าการขายการลงทุน แล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ช่วงอาทิตย์ก่อนก็ฝนตกตลอดเลยนะครับ พายุวิภาก็เข้ามานะครับวันนี้ ก็มีโอกาสว่างๆนะครับจึงขับรถนะครับพาท่านมาชมบรรยากาศ งานก่อสร้างนะครับทางรถไฟทางคู่นะครับเด่นชัยเชียงของ ก็เป็นเส้นทางรถไฟที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานครับ ก็วันนี้โอกาสดีครับก็พาท่านมาชมบริเวณงานก่อสร้างเลยนะครับ ที่เลี้ยวมาทางซ้ายนี่นะครับก็เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้า ไปยังสถานี รถไฟเชียงของนะครับซึ่งก็ถือว่าจะเป็นสถานี รถไฟสถานีสุดท้ายปลายทางนะครับ ซึ่ง จุดตัดตรงนี้นะครับก็จะมุ่งหน้าไปยัง สถานีรถไฟก็ห่างจากจุดนี้ก็น่าจะราวๆสามกิโลเมตรนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ก็มีการจัดทำถนนนะครับ ที่ใช้ในการขนส่งวัสดุต่างๆนะครับเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายที่เราเห็นนี่นะครับก็จะเป็น รางรถไฟนะครับที่นำมา จัดเตรียมไว้นะครับด้านซ้ายมือนี่กองพะเนินเทินทึกเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับที่จะใช้ใน โครงการดังกล่าวนะครับ สำหรับโครงการรถไฟทางคู่นะครับ เด่นชัยเชียงของนั้นนะครับช่วงอำเภอเชียงของเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในสัญญาที่สามนะครับก็ตั้งแต่ เด่นชัยนะครับมาที่งาวมาที่พะเยา มาที่เชียงรายจนถึงที่เชียงของนี่ก็มีด้วยกันอยู่สามสัญญานะครับ ซึ่งทางเชียงของเราเนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ในสัญญาที่สามนะครับ ซึ่งก็ลงนามสัญญากันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ธันวาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับลงนามสัญญานะครับ แล้วก็วันเริ่มสัญญาจริงๆก็สิบ ห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นนะครับตามสัญญาก็จะสิ้นสุดกัน ในวันที่ สิบสี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ครับก็นับจากนี้ก็อีกราวๆสามปีนะครับเราก็จะได้นั่งรถไฟ ทางคู่นะครับก็จะได้เริ่มต้นกันที่เชียงของไปจนถึงกรุงเทพเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสัญญาที่สามนั้นนะครับเป็น ผู้รับเหมาก็จะเป็นกลุ่มกิจการร่วมค้านะครับ ซี เค เอส ที นะครับก็จะมีทางของ ชอการช่างนะครับมีของชิโนไทยแล้วก็เชียงใหม่คอนสตรักชั่นนะครับ มูลค่าการก่อสร้างของสัญญาที่สามนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับซึ่ง ก็ มูลค่าก็มากพอสมควรนะครับซึ่งหากว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับจากเด่นชัยมา เชียงของเนี่ยครับซึ่งระยะทางทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็ขนาดรางนั้นก็หนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งในในโครงการทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีสถานีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบหก สถานีนะครับ ก็จะเป็นสถานีขนาดใหญ่อยู่ สี่ สถานีแล้วก็ สถานีขนาดเล็กอีก เก้า สถานีแล้วก็ป้ายหยุดรถไฟอีก สิบสาม สถานีนะครับ ก็วันนี้พาท่านมาชมบรรยากาศความคืบหน้า การก่อสร้างตรงบริเวณบ้าน บ้านใหม่ทุ่งหมดนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าขณะนี้ มีตอหม้อนะครับผุดขึ้นมา กลางถนนนะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็คือเส้น หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นตรง จุดที่ทางรถไฟตัดผ่านนะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับซึ่งก็จะต้องมีการ สร้างสะพานข้ามนะครับข้าม ถนน นะครับ เพื่อที่จะให้ รถไฟเนี่ยลอดใต้สะพานนะครับเราก็เห็นบรรยากาศการก่อสร้างวันนี้นะครับก็ เริ่มมีตอหม้อนะครับขึ้นมา หลายตอหม้อแล้วนะครับก็ คาดว่าอีกไม่นานเราก็คงจะเห็น เป็นรูปเป็นร่างนะครับเราก็จะเห็นสะพาน ข้ามนะครับทางรถไฟตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งการก่อสร้างตรงจุดนี้นะครับก็ยังมีอาคารที่ยังไม่ได้รื้อถอนอยู่หลายอาคารนะครับเช่นที่เราเห็นด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น อาคารของโชว์รูมของทางอีซูซุ นะครับซึ่งก็จำหน่ายรถยนต์นะครับก็อยู่ในเขต งานก่อสร้างนะคิดว่าคงจะรอค่าเวนคืนอะไรกันอยู่นะครับ ก็วันนี้โอกาสว่างๆนะครับจึงพาท่านมาชมความคืบหน้า ทางรถไฟทางคู่นะครับนี่เราเห็นตอหม้อขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความคืบหน้ามามากแล้วนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ สัญญาที่สามนี่ก็มีความคืบหน้าไปถึงร้อยละสามสิบกว่าแล้วนะครับ โดยภาพรวมของโครงการก็อยู่ประมาณร้อยละสามสิบหกนะครับร้อยละสามสิบหก ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปหนึ่งในสามแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อุโมงค์ที่ดอยหลวงนี่ก็ขณะนี้ก็ เจาะทะลุผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับก็ ช่วงพื้นที่เชียงของนี่นะครับก็เริ่มตั้งแต่ปลายอุโมงค์นะครับของ ดอยหลวงนะครับซึ่งอุโมงค์ดอยหลวงเนี่ยก็มีความยาวอยู่ สามพันสี่ร้อย เมตรนะครับ ซึ่งก็เจาะทะลุผ่าน มาเรียบร้อยเข้ามาในพื้นที่อำเภอเชียงของแล้วนะครับก็ เสร็จไปตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับสถานีในส่วนเชียงของเรานะครับก็จะมีหลายๆสถานีนะครับ ก็จะมีที่บ้านเกียงนะครับแล้วก็สถานีที่ ศรีนนชัย นะครับแล้วก็สถานีปลายทางที่เรา กำลังเห็นจุดตัดตรงนี้แหละครับที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานเนี่ยครับก็จะเป็นสถานีสุดท้าย ก็คือสถานีเชียงของนะครับ หากว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จนั้นก็คงจะอำนวยความสะดวกนะครับ ในการคมนาคมโดยเฉพาะการขนส่งทางราง นะครับเพื่อ ที่จะเกิดให้เกิดการค้าการขายการลงทุน โดยเฉพาะประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งทุกวันนี้การขนส่ง ขนาดใหญ่โดยเฉพาะตู้คอนเทนเนอร์นะครับเราต้องอาศัย รถบรรทุกนะครับคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนอาคารที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นบขสเชียงของนะครับซึ่งก็มีพื้นที่บางส่วน เข้ามาในเขตงานก่อสร้างนะครับก็คิดว่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะมีการ รื้อถอน นะครับรื้อถอนแน่นอนนะครับเพื่อ ให้การเกิดการก่อสร้างแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้พาท่านมาชมความคืบหน้านะครับ การก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงของนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ